บอกมึงไปขายตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยเริ่มกดดันเซลล์แล้ว เพราะตอนนี้ผมกดดันฝั่งอื่นๆรอบๆเซลล์หมดแล้วอะ
อืม
ต่อไปต้องวนกลับมากดดันเซลล์แล้วอะ
อืม ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา present ในหัวข้อ Comparative Analysis of BTEX and Methane Non-Methane นะคะ โดยการเปรียบเทียบเครื่อง Analyzer ของ สอง ยี่ห้อค่ะ ก็คือ Teledyne เอ พี ไอ กับ เอ เอ็ม เอ Instrument ค่ะ อย่างแรกนะคะเราจะมาพูดก่อนว่าทำไมเราถึงต้องวัดแก๊ส BTEX แล้วก็มีเทน Non Methane นะคะ จากกราฟนะคะจะเห็นได้ว่า แก๊ส BTEX แล้วก็มีเทนนะคะมีค่ามากขึ้น ซึ่ง สองแก๊สเนี้ยค่ะ ส่งผลต่อสภาวะโลกร้อนแล้วก็เป็นมลพิษทางอากาศนะคะ โดยมีเทนเนี่ยเป็นหนึ่งในแก๊สเรือนกระจกที่ มีศักยภาพในการกักเก็บความร้อนมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึง ยี่สิบแปด เท่าค่ะ และ BTEX เนี่ยเป็นแก๊สพิษที่ส่งผลต่อสุขภาพของมนุษย์นะคะ โดย แหล่งกำเนิดของทั้งสองแก๊สนี้นะคะ จะมาจาก สาม แหล่งด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือพวกอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงฟอสซิล การสกัดการแปรรูปนะคะ อย่างที่สองก็คือการเกษตร โดยเฉพาะโดยเฉพาะปศุสัตว์นะคะ อย่างเช่นวัวเนี่ย ในระหว่างที่วัวย่อยอาหารเนี่ยจะปล่อยแก๊สมีเทนออกมาค่ะ และอย่างที่สามนะคะก็จะเป็นอุตสาหกรรมประเภทการผลิตและการกลั่นปิโตรเลียมค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบ เราจะมาเปรียบเทียบเครื่องที่ใช้วัดมีเทน non มีเทนก่อนนะคะ โดยโมเดลที่เรานำมาเปรียบเทียบเนี่ยจะคือ เอ็น เก้าศูนย์หนึ่ง จาก Teledyne เอ พี ไอ ค่ะ แล้วก็ โมเดล จี ซี สี่พัน เอ็ม เอ็น เอ็ม เอช ซี ของ เอ เอ็ม เอ Instrument ค่ะ จากของ Teledyne นะคะ จะได้เป็นเครื่องที่มาจากประเทศอเมริกาได้รับการรับรองคุณภาพ ผ่านระบบ ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง และ เอ เอ็น เอ บี ค่ะ ส่วน เอ เอ็ม เอ Instrument นะคะ จะได้รับการรับรองจาก เอ็ม เซิร์ต และ ซี เอส เอ Group ค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับการวิเคราะห์ในงานยุโรปและแคนาดานะคะ เทคนิคของทั้งสองเครื่องนะคะ จะมีความคล้ายกันก็คือแก๊สโครมาโตกราฟีแล้วก็ใช้ detector เป็น เอฟ ไอ ดี ค่ะ ส่วน เอ เอ็ม เอ เนี่ยจะมีเทคนิคที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Back Flush ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมา ดูองค์ประกอบภายในเครื่องค่ะ ในเครื่อง เอ็น เก้าศูนย์หนึ่ง ของ Teledyne เนี่ยจะมีองค์ประกอบอยู่ สี่ ส่วนหลักค่ะ ส่วนแรกนะคะคือ sampling and injection ค่ะทำหน้าที่เก็บตัวอย่างเข้ามา ส่วนที่ สอง คือ gas chromatography ค่ะ เป็นการแยกสารแล้วก็วิเคราะห์สารเอ้ยเป็นการแยกสารค่ะ ส่วนที่ สาม จะเป็น detector ก็คือส่วนที่ใช้วัดปริมาณสาร แล้วก็ส่วนที่ สี่ จะเป็น data analysis ค่ะ ในการ วิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็แสดงข้อมูลค่ะ เราจะมาอธิบายเรื่องหลักการการทำงานนะคะ โดยหลักการการทำงานนะคะจะเป็น แก๊สโครมาโตกราฟีค่ะ ในส่วนแรกนะคะ ตัวอากาศในบริเวณที่เครื่องถูกติดตั้งอยู่ค่ะ จะถูกดูดเข้ามาในส่วน sample input valve นะคะ ผ่านตัว stainless filter ค่ะ เพื่อกรองฝุ่นและอุปกรณ์ เอ้ยฝุ่นและสิ่งสกปรกออกไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ switch valve ค่ะ แบ่งตัวแก๊สออกเป็น สอง loop ค่ะ โดย loop แรกนะคะ เราจะวัด total hydrocarbon และ loop ที่ สอง นะคะ เราจะวัดแก๊สมีเทนค่ะ เราจะแยก loop สอง loop นี้ออกจากกันด้วยลำดับการเปิดปิดวาล์วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตัวอย่างในแต่ละ loop เนี่ยก็จะผ่าน oven ค่ะ เพื่อควบคุมอุณหภูมินะคะ ให้สารเนี่ยยังมีสถานะแก๊ส เพื่อที่จะถูกส่งไปที่คอลัมน์แล้วก็แยกสารค่ะ โดยถูกส่งไปผ่าน carrier gas นะคะ ของ Teledyne เนี่ยจะใช้เป็นตัวไนโตรเจน ร่วมด้วยกับความดันค่ะ เมื่อแยกองค์ประกอบเสร็จนะคะ ตัวก๊าซเนี่ยก็จะถูกส่งไปที่ เอฟ ไอ ดี ค่ะ แก๊สแต่ละชนิดนะคะ ก็จะถูกตรวจจับออกมาค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาถึงส่วนที่ สี่ นะคะ คือส่วนในการประมวลผลค่ะ เมื่อประมวลผลเสร็จนะคะ แก๊สเสียแล้วก็อากาศตัวอย่างที่เหลือบางส่วนเนี่ยก็จะถูกปล่อยออกไปในทาง waste ค่ะ หรือว่า เอฟ ไอ ดี vent ค่ะ มาในส่วนของเครื่อง เอ เอ็ม เอ จี ซี สี่พัน นะคะ จะใช้หลักการการทำงานเดียวกับ Teledyne ค่ะ แต่จะมีส่วนเพิ่มเติมที่ไม่เหมือนกันก็คืออย่างแรกนะคะ จะเป็นตัว carrier gas เราจะใช้เป็นไฮโดรเจนค่ะ แล้วก็ ตัว แก๊สที่ใช้ในการจุด detector ก็ใช้เป็นไฮโดรเจนเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีเทคนิคที่ได้กล่าวไปนะคะ ก็คือเทคนิค backflush จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ ให้เครื่อง เอ่อสามารถตรวจได้แม่นยำมากขึ้นนะคะ โดยเราจะมาอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับหลักการนี้หลักการ backflush นะคะ ก็คือ เมื่อตัวสารเป้าหมายที่เราวัดนะคะ ถูกแยกออกผ่านคอลัมน์แล้วนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะใช้วาล์วในการสลับให้แก๊สที่ยังไม่ออกมาหรือแก๊สเสียพวกแก๊สหนักอะไรเงี้ยค่ะ ดันกลับไปใน ทางทางออกวาล์วอะค่ะ เพื่อให้มันไม่ไปถึงใน detector ทำให้มันเพิ่มความแม่นยำในการวัดมากขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะเปรียบเทียบอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมด้วยในการวัดนะคะ ในยี่ห้อ Teledyne ค่ะ จะมีอุปกรณ์ข้างเคียงอยู่ สาม ตัวค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นตัว Calibrator อย่างที่ สอง ก็จะเป็นตัวผลิต Zero Air แล้วก็อย่างที่ สาม ก็จะเป็น Supply Gas นะคะ แบ่งออกเป็น Carrier Gas กับแก๊สที่ช่วยในการจุด Detector เอฟ ไอ ดี ค่ะ Carrier Gas ก็จะใช้เป็นไนโตรเจน ส่วน แก๊สเชื้อเพลิงที่ใช้จุด เอฟ ไอ ดี จะใช้เป็นไฮโดรเจนค่ะ และของยี่ห้อ เอ เอ็ม เอ นะคะ จะมีถึง สี่ เครื่องด้วยกัน เครื่องแรกก็คือ Calibrator ค่ะ เครื่องที่ สอง ใช้ผลิต Zero Air แล้วก็ สอง เครื่องสุดท้ายนะคะ จะเป็นเครื่องผลิตไฮโดรเจน โดยแบ่งออกเป็น สอง เกรดก็คือ เอช จี ห้าร้อย และ เอช จี สามร้อย ค่ะ เอช จี ห้าร้อย เนี่ยใช้เป็น Carrier Gas ส่วน เอช จี สามร้อย เนี่ยใช้ในการจุด เอฟ ไอ ดี ค่ะ หรือว่าตัว Detector ต่อไปต่อไปเป็นตารางเปรียบเทียบนะคะ เราจะเริ่มกันที่ range of detector นะคะ จะเห็นได้ว่า Teledyne เนี่ยมีช่วงที่กว้างมากกว่าค่ะ ก็คือสามารถวัดมีเทนได้ที่ช่วง ศูนย์ ถึง ห้า ppm และสามารถวัดได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน ค่ะ ศูนย์ ถึง หนึ่งพัน ppm ส่วน เอ เอ็ม เอ เนี่ยสามารถวัดได้ ศูนย์ ถึง ห้าสิบ ppb ค่ะ ในส่วนของ Cycle Time Teledyne จะทำได้เร็วกว่าคือ สิบสอง นาทีค่ะ ในขณะที่ เอ เอ็ม เอ เนี่ยวัดโดยใช้เวลาถึง สิบห้า นาที และตัว Carrier Gas นะคะ Teledyne เนี่ยจะใช้เป็นไนโตรเจนแก๊ส ส่วน เอ เอ็ม เอ เนี่ยจะใช้เป็นไฮโดรเจนแก๊ส ซึ่งไนโตรเจนแก๊สนะคะจะมีต้นทุนที่ถูกกว่า แล้วก็ปลอดภัยมากกว่าไฮโดรเจนแก๊สที่สามารถติดเชื้อเพลิงได้ง่ายค่ะ เทคนิคก็จะไม่ต่างกันค่ะ จะมีแค่ของ เอ เอ็ม เอ เพิ่มเทคนิค backflush เข้ามาทำให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นค่ะ Accessory Equipment นะคะก็จะต่างกันที่ของ เอ เอ็ม เอ เนี่ยจะมีเครื่อง Generator ไฮโดรเจน สอง เครื่องค่ะ ส่วนด้านขนาดของเครื่องนะคะ เอ เอ็ม เอ จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าค่ะ ต่อไปก็จะเป็นต้นทุนนะคะ ที่ Teledyne เนี่ยจะมีราคาต้นทุนคือ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย เอ่อ ยู เอส ดี ค่ะ ส่วนของ เอ เอ็ม เอ เนี่ยจะมีต้นทุนอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ค่ะ
ถูกกว่า
ต่อไปนะคะเราจะมาเปรียบเทียบเครื่องที่ใช้วัด BTEX ค่ะโดยเครื่องที่ใช้วัด BTEX นะคะของ Teledyne จะเป็นโมเดล เอ็น เก้าศูนย์สี่ BTEX Analyzer ส่วน เอ เอ็ม เอ นะคะจะใช้เป็น จี ซี สี่พัน BTEX ค่ะ การรับรองเหมือนตัวมีเทน non มีเทนเลยค่ะ ส่วนเทคนิคนะคะ คราวนี้เราจะใช้แก๊สโครมาโตกราฟีเหมือนเดิมค่ะ แต่จะมีระบบ Pre-concentration นะคะ เนื่องจาก BTEX อะค่ะ เป็นสารที่มีความเข้มข้นน้อยอยู่ในอากาศทำให้ต้องมีการรวมรวบรวมความเข้มข้นให้มีปริมาณมากพอ เพื่อที่เราจะสามารถวัดสัญญาณได้ชัดเจนแล้วก็แม่นยำมากขึ้นค่ะ ส่วนตัว detector ในรอบนี้นะคะ เราจะใช้เป็น Photo Ionization Detector หรือว่า พี ไอ ดี ค่ะ ค่ะ ส่วนประกอบเครื่องนะคะก็จะมี สี่ ส่วนเหมือนเหมือนมีเทน non มีเทนค่ะ ส่วนแรกก็คือ sample sampling and injection ส่วนที่ สอง คือ gas chromatography ส่วนที่ สาม คือ detector และส่วนที่ สี่ คือ data system ค่ะ ในส่วนของ จี ซี นะคะ ก็จะมีหลักการเดียวกันกับมีเทน non มีเทนค่ะ แต่ส่วนที่แตกต่างกันนะคะก็คือ Pre concentration นะคะ ในยี่ห้อ Teledyne ค่ะ จะใช้เป็นตัว T N A C Trap ค่ะ คือวัสดุในการดูดซับสารก่อนเพื่อที่จะปล่อยไปเพื่อที่จะเพื่อที่จะรวบรวมความเข้มข้นของสารให้มากพอ แล้วก็ทำการตรวจวัดโดย พี ไอ ดี ค่ะ แล้วก็เนื่องจากเราใช้ detector เป็น พี ไอ ดี ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมีแก๊สที่ช่วยในการจุดไฟค่ะ ส่วนของ เอ เอ็ม เอ Instrument นะคะ Pre-concentration ของเขาจะใช้เป็น Single Stage Sample ค่ะ แล้วก็ใช้ตัว Carrier Gas เป็นไฮโดรเจนเออ เอช จี ห้าร้อย ค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ข้างเคียงนะคะของ Teledyne ก็จะมี สาม เครื่องหลักเหมือนเดิมค่ะ ก็คือตัว Calibrator เอ้ย ถูกแล้วค่ะ ตัว Calibrator ตัวผลิต Zero Air แล้วก็ Supply Gas ค่ะ รอบนี้ก็จะใช้เป็นในไนโตรเจนในการเป็น Carrier Gas ค่ะ ส่วนของ เอ เอ็ม เอ นะคะ จะมี สาม เครื่องค่ะ เนื่องจากไม่ต้องมีแก๊สที่ช่วยในการจุดจุดไฟของ detector นะคะ ก็จะมีเครื่อง Calibrator เครื่องผลิตเอ่อ Zero Air แล้วก็ตัวผลิต Carrier Gas ค่ะ ต่อไปก็เป็นตารางเปรียบเทียบค่ะ จะเห็นได้ว่ายี่ห้อ Teledyne นะคะ มีช่วงการวัดที่กว้างกว่า เอ เอ็ม เอ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มี Cycle Time ที่เร็วกว่าใช้ Carrier Gas เป็นไนโตรเจนแก๊สเหมือนเดิมค่ะ ส่วน Oven นะคะ รอบนี้ของ Teledyne เนี่ยจะใช้เป็น Programmable ส่วนของ เอ เอ็ม เอ จะใช้เป็น Isothermal ค่ะ ซึ่ง Programmable เนี่ยสามารถปรับวัดอุณหภูมิได้ค่ะ และขนาดเครื่องของ Teledyne ก็ยังคงใหญ่กว่าเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เราก็จะมาสรุปข้อ เราจะมาสรุปจุดเด่นของแต่ละเครื่องกันนะคะ เราจะมาเริ่มจากมีเทน non มีเทนก่อนค่ะ จากยี่ห้อ Teledyne เอ็น เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ จะเห็นว่าช่วงวัดเนี่ยกว้างแล้วก็ใช้เวลาในการวิเคราะห์เพียงแค่ สิบสอง นาที แล้วก็ Carrier Gas เนี่ยจะใช้เป็นแก๊สไนโตรเจน มีความปลอดภัยสูง ต้นทุนต่ำกว่าแก๊สไฮโดรเจนค่ะ แล้วก็มีขนาดกระทัดรัด ซึ่งตัว Teledyne เนี่ยก็จะมีระบบ NumaView Software นะคะ ใช้งานง่าย สามารถที่จะรีโมทเข้าไปใช้งานได้ค่ะ แล้วก็ออกแบบมาให้ดูแลรักษาได้ด้วยการด้วยโครงสร้างการผลิตแบบ modular ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น เอ เอ็ม เอ จี ซี สี่พัน นะคะ จะเห็นว่า เอ เอ็ม เอ จี ซี สี่พัน เนี่ยจะมี sensitivity ที่สูงกว่า ทำให้เหมาะกับงานห้องแลบแล้วก็การวิเคราะห์ละเอียดค่ะ ทั้งยังมีระบบ backflush นะคะ เพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ความแม่นยำค่ะ ซึ่ง เอ เอ็ม เอ เนี่ยจะมี พี ซี board อยู่ภายใน ทำงานร่วมกับ เอ เอ็ม เอ System Control Software นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นการเปรียบเทียบในส่วนของ BTEX นะคะจะมาเริ่มกันที่ Teledyne BTEX นะคะ ใช้เวลาการวิเคราะห์เพียงแค่ สิบสอง นาที แล้วก็มีขนาดกระทัดรัด รองรับเอ่อ external ยู เอส บี แล้วก็ อาร์ เอส สองสามสอง ค่ะ แล้วก็ออกแบบ แล้วก็ออกแบบบำรุงรักษาง่ายด้วยโครงสร้างแบบ modular ค่ะ ส่วน เอ เอ็ม เอ BTEX นะคะ ก็ยังคงมี sensitivity ที่สูงกว่า แล้วก็ carrier gas เนี่ยก็จะใช้เป็นไฮโดรเจน ทำให้มีความแม่นยำมากกว่า แต่ว่าจะมีข้อควรระวัง เนื่องจากไฮโดรเจนเนี่ยสามารถระเบิดได้ง่ายค่ะ ตัวเครื่องก็จะมี พี ซี board อยู่ภายในทำงานร่วมกับ เอ เอ็ม เอ System Control Software ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะใครมีคำถามอะไรไหมคะ
น่าสนใจนะ นี้จะเป็นคุยเยอะๆ เพราะว่าตอนเนี้ยพี่ผู้ใหญ่สองคนต้องมานั่งช่วยกันดูแล้วจะขายตัวไหน หรือจะขายทั้งคู่แล้วขายแยกกัน หรือจะไม่ขาย Teledyne ไหมเบื่อเหลือเกิน ตอบช้าว่าอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ซีเรียสนะ เดี๋ยวคุยไปเรื่อยๆ ย้อนกลับไปตั้งแต่หน้าแรกๆให้ผมหน่อยดิ
นะคะ ค่ะ
ผมมีหลายๆเรื่องที่จะคุยกัน step by step นะแชร์กับเพื่อนๆไว้นะผมทำการบ้านมา
เออ เออค่ะ
step แรกก็คือว่าพอดูที่เครื่องอะ
แป๊บนึงนะคะ
BICER อะเอไอเก้าพันหนึ่งอะอันเนี้ยเรารู้กันอยู่แล้วผู้ใหญ่รู้แต่น้องอาจจะไม่รู้เก้าเก้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
เก้าพันหนึ่งเนี่ยไม่นับอยู่แล้ว เก้าพันหนึ่งคือไม่ใช่ของเครื่อง
ไม่ใช่ของเครื่อง
เป็นมาตรฐานของบริษัท Kinetics ก็มี
อ๋อ
เก้าพันหนึ่ง
อ๋อ
<coughs> เหมือนกัน เอ็ม เอ ก็ M-Cert ก็ <coughs> ของบริษัท
บริษัท
เพราะฉะนั้นแล้วจะแชร์กันว่าไอ้พวกตระกูลเนี้ยไอ้ตระกูล จี ซี อ่ะไม่มีมาตรฐานโลก เพราะว่าเดี๋ยวแชมป์มันจะถามปออะไรเงี้ย <coughs> แต่ว่าหลักการเนี่ยมันจะมี method ยี่สิบห้า เอ อะไรที่แชมป์พูดถึงอ่ะ
ไม่ต่อที่สุด
ปอเคยได้ยินใช่ไหมแวบๆอะไรเงี้ย อันนั้นคือ stack อ่ะมันบังคับว่าเฮ้ยคุณต้องใช้หลักการ จี ซี นะ
อ๋อ
method ยี่สิบห้า เอ อ่ะระบุแค่ว่าคุณต้องใช้หลักการนี้ในการวัดสารนี้ มันสามารถใช้หลักการอื่นได้ไง หลักการพวกไอ
อ๋อ
electrochem ที่เป็นเซนเซอร์อะไรเงี้ย แต่ว่า
อ๋อ
method จะระบุ ยี่สิบห้า เอ อ่ะก็คือ เอฟ ไอ ดี หรือ จี ซี และ จี ซี ก็มีระบุด้วยว่า เอฟ ไอ ดี หรือ พี ไอ ดี อะไรเงี้ย <coughs> ว่าแล้วตระกูลพวกเนี้ย ข้อสรุปก็คือตระกูลพวกเนี้ยหนึ่งคือไม่มีมาตรฐานของเครื่อง แต่มาตรฐานในการตรวจวัดทั้งหลายแหล่เนี่ยจะอ้างอิงหลักการและ detector กลุ่ม detector เท่านั้น
อ๋อ
ถ้าเกิดไปเจอ CEMS อ่ะ บอกว่า method ยี่สิบห้า เอ ผมกลับไปดูแล้ว อ๋อ method ยี่สิบห้า เอ บอกว่าต้องใช้ จี ซี ในการวัดก๊าซตัวนี้ แล้วก็ detector ต้องเป็นเอฟ
อืมใช่
ไอดี ห้ามใช้ ที ซี ดี อะไรเงี้ย
อืม
เออ แล้วอันนี้ฝากไว้ อันนี้ไม่เกี่ยวกับน้องจะแชร์ไว้ว่า
อืม
ถ้ามันอ้างอิงหลักการ คือ method อ้างอิง method ส่วนใหญ่จะอ้างอิงหลักการ ตระกูล จี ซี ไม่มี standard อี พี เอ ไม่มีมาตรฐาน BICER ไม่มี ไม่มีในโลกนี้ที่ครอบคลุม จี ซี จี ซี ไม่เป็นเทคโนโลยีเก่าแก่โบราณชาติที่แล้วที่แม่งครอบคลุมจักรวาล
อ๋อ อืม ค่ะ
โทษค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ <coughs> ผมสงสัยน้องอันหนึ่งอะ
ค่ะ
ที่เยอรมันอะมันใช้ไฮโดรเจนเป็น
ค่ะ
carrier
ใช่ค่ะ
มันมีผลไหม เธอบอกว่าไนโตรเจนเจ้าหนึ่งในอีกเจ้าหนึ่งเป็นไฮโดรเจน
เรียนคือ
เธอศึกษาไหมว่าไหนดีกว่ากัน
จะ คือจากที่อาจารย์สอนหนูมานะคะไฮโดรเจนจะให้จะให้ประสิทธิภาพที่มันแม่นยำมากกว่าแก๊สไนโตรเจนอะค่ะแต่ที่เขาไม่ได้ค่อยใช้กันมากเพราะว่ามันระเบิดง่ายค่ะแล้วต้นทุนมันก็สูงกว่าใช่ค่ะก็น่าจะแล้วแต่บริษัทตัดสินใจใช่ค่ะ
เออ ต้องต้อง โอเค <coughs> อันนี้แชร์ให้ฟังเราสังเกตไอเดียเยอรมันอะเยอรมันแม่งทำแต่
อืมค่ะ
จี ซี ไง
ค่ะ
แม่งก็เลยจะเอาของดีของดีของดีลง แม่งก็เลยเลือกใช้ไฮโดรเจนเป็นตัว carrier ด้วย แล้วถามว่า อ้าวเฮียกลัวระเบิด เยอรมันแม่งสวนกลับเลย ก็มึงมีไฮโดรเจนอีกถังหนึ่งอยู่แล้วไงจุด เอฟ ไอดี
อันนี้
ยังไงมึงก็หนีไม่พ้นถ้ามันจะระเบิด มันก็ระเบิดที่ตัวถัง เอฟ ไอ ดี อยู่แล้ว เพราะถ้าเป็น เอฟ ไอ ดี มันมีถังไฮโดรเจนอยู่แล้วอะ
อืม
ผมจำได้ผมเคยไปถามเขาแล้วแม่งก็สวนกลับมาอย่างเงี้ยเฮ้ยเอฟ
อืม อ๋อ
ไอ ดี มึงก็มีถังหนึ่ง มีถังหนึ่งกับสองถังมันก็ระเบิดเหมือนกันวะ มันอยู่ที่ safety ของมึงมากกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ อืมค่ะ
<coughs> ไอตัว back flush เนี่ยมีตั้งแต่มีเทน non มีเทนใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ฝากพอไว้บอกเฟล ไอมีไอพวกตระกูล จี ซี มันจะมี peak ขึ้นมาใช่ปะ แล้วบางทีมันมี peak ที่แม่งติดกันเว้ยมันเป็น interference หรืออะไรสักอย่างหรือ peak ที่มันใกล้ๆกันอะ ถ้าเครื่องมันอ่านไม่ละเอียดอะ เพราะฉะนั้นไอตัว back flush ก็คือพยายามจะดันให้ peak มันห่างกัน เพื่อให้การ processor การคำนวณใต้ peak อะมันแม่นยำกว่าเดิม
อืม
พอ peak มาหนึ่งตัวแม่งดันย้อน พอ peak มาหนึ่งตัวแม่งดันย้อนมันทำให้ตัวกวนเนี่ยมันลดลง แต่ผมว่า มันแล้วแต่สถานะ ถ้าเกิดมันไม่มีตัวกวน back flush ก็ไม่มีประโยชน์อ่ะอืม
อืม อืม
แต่อยู่ที่ว่าเอาไปตั้งที่ไหนไง ถ้าตั้งที่ที่มีสารเรียกว่าสารกวนมีเทน มันก็มีประโยชน์
อืม
แล้วไอเยอรมันเนี่ยสังเกตการออกแบบแม่งสังเกตแบบว่าแม่งออกแบบให้มันวัดได้ชัวร์วัดได้ดี วัดได้ละเอียด วัดได้แม่น แต่ Teledyne มันแบบ เฮ้ย เอาไปไว้มีอ่ะ ตามมาตรฐานมี มึงมีไว้ก่อนอ่ะ
อ๋อพี่บอก
เครื่องแม่งยังพังอยู่เลย ที่ ที่โน่น
พี่สวัสดีค่ะ
เนี่ยจ๋าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ของของน้องไอซ์จบไปแล้วครับผมตอนนี้มาเดี๋ยว
ค่ะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว rerun อีกรอบก็ได้พี่ ค่ะค่ะเอาเลยค่ะต่อเลยค่ะ
อืม
มีมีเรื่องราคาสนใจเรื่องราคาด้วย
ค่ะเรื่องราคาค่ะ
เฮ้ยตรงเนี้ย
ค่ะ
ตรงเนี้ยผมสนใจจึงหนึ่ง ไม่รู้ว่าโน้ตเอาราคาให้น้องปะ สองหมื่นแปด
ใช่
อันนี้ลดยังวะ รู้ปะ
ยัง
อืม
ยังไม่ลด
อืม
ยังไม่รู้
ไอ้ยี่สิบสี่สองสี่แปดนี่ลดยังไม่รู้
ยังยังยัง
ยังไม่ลด
ไอ้อันขวาไม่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 รู้
อันอันขวามาทางอีเมลที่
เออน่าจะยัง
เอ่อเจ้าของส่งมาใช่ค่ะ
เปล่าถามด้วยเฉยเพราะว่าถ้ามันยังไม่ลดเนี่ย หรือถ้าลดแล้วเนี่ย มันเห็นเยอะเหมือนกันนะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ราคามา อ๋อ
เห็นปะโน้ตอันนี้มันเกี่ยวกับโน้ตนิดนึงอะว่าแบบไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งต้นทุนแม่งดีกว่าเยอะเลยอะแล้วคุณภาพประสิทธิภาพแม่งดีกว่านะ เออ
อืม
อันนี้ก็น่าสนใจเป็นอีก keyword อันหนึ่งที่แบบน่าดูอะส่วนผมว่าสิบสองนาทีสิบห้านาทีผมว่ากลางๆ
โอเค อืม
คนแม่งไม่เป๊ะเรื่องเวลาขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ย เออ อืม แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นพวก range อะที่ตรวจวัด เราอะที่ได้ เอ แอล เอส มาปอ เพราะไปไอแชมป์มันไปไปตบด้วย range บอกว่าเนี่ยสามารถทำ range ได้กว้างกว่า
อืม
คุณสามารถทำงาน CEMS high con ได้ high concentration ได้อะไรเงี้ย
อืม
ไปเอามา
อืม
เรียบร้อยพงาบพงาบอยู่ในห้องใช้งานไม่ได้
อืม อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นบทเรียนของเราอ่ะ ไอ้เหี้ยไปเชื่อตัวเลขอ่ะ แล้วสุดท้ายทำทำจริงอ่ะทำไม่ได้ตายตายเรียบ
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องนั่งคุยกับ product specialist นั่งคุยกับทีมงานว่าถ้าเกิดว่าแม่งเขียนตัวเลขมาแต่แม่งทำไม่ได้จริงอ่ะ จะคุ้มจะขายไหมเออแต่ไอของ เอ เอ็ม เอ มันเขียนช่วงแคบๆเงี้ย มันเท่ากับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเท่ากับ Horiba ด้วยนะ
ดีป่ะ อืม
เผื่อปอจะลองมีข้อมูลอ่ะ <coughs> Horiba มันทำ range แคบเว้ยแล้วมันทำ range ต่ำแล้วบอกว่าทำได้แค่เนี้ย จบ
อืม
ซึ่งผมเดาว่าเยอรมันก็น่าทำเหมือนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ไม่เขียนเวอร์เกินไป
อืม
แต่อเมริกาเขียนเวอร์เวอร์แล้วทำไม่ได้
อืม
อืม ตอนนั้นคนขายก็ขายมันเลย เฮ้ย สเปคดีกว้างเวอร์เวอร์มหัศจรรย์ ขายไปแม่งทำจริงไม่ได้ตาย
ค่ะ
ประมาณนั้น
อืม อืม
อันนี้ อันนี้ก็พูดเหมือนกันมั้ง
ค่ะ
อืม นี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว
ใช่
พี ไอ ดี ก็ไม่ใช้ ไม่ใช้ ไม่ใช้
ไม่ได้ใช้ไฟอะค่ะ
ไม่ใช้จุดเฟรมแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็
ก็จบแล้วอันนี้อันสุดท้ายนิดนึง
สรุปอ๋อ
ฝากไว้สุดท้ายนิดนึง ฝากฝาก
ค่ะ
ฝากกับปอไว้ด้วย ฝากกับโน้ตไว้ด้วย ย้อน <coughs> กลับไปสองอันหน่อยไปที่ accessory ย้อนไปย้อนไปที่ BTEX ไอ้เนี่ย แล้วก็ของมีเทนอะ
ของมีเทนเหรอคะ
ของมีเทน
อ่าไกลเลยนะคะอืม
เออ เนี่ย
ค่ะ
นี่นี่นี่ขออนุญาต
ค่ะ
ไอเนี่ย จะเยอะหน่อย แล้วไอเนี่ยมีข้อจำกัด ฝากปอกับฝากโน้ตไว้ เพราะว่าไอตัวเนี้ย processor ตรงเนี้ยหน้าจอมันอยู่นี่หมดเลย ไอนี่ไม่มีหน้าจอไม่มีตัวกดอะไรเลย นี่ก็ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าถ้าซื้อไอตัวนี้ต้องใช้ไอคู่นี้ บังคับมัดมือชก
อืม
เพราะว่าไอ processor ทั้งหมดอยู่ตรงนี้ แล้วสั่งตัวนี้ สั่งตัวนี้ แล้วเกิดเป็นของ Teledyne ย้อนกลับไปนะ ของ Teledyne ก็ใช้คู่นี้ใช่ไหมซึ่งสถานี เอ คิว เอ็ม เอส ก็ใช้คู่นี้อยู่ใช่ปะ มันจะสามารถใช้ร่วมกันได้ไง แต่ว่าถ้าเกิดเธอไปอยู่กับ เอ คิว เอ็ม เอส อ่ะ จะมีคู่นี้อยู่แล้ว แล้วเธอเพิ่มแค่ตัวนี้แค่นั้นก็จะจบ
อืม
ทันไหม ถ้าเกิดเธอมี Teledyne ใช้คู่นี้อยู่แล้ว เธอไปซื้อ เอ เอ็ม เอ เธอไปซื้ออีกไอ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 ตัวเนี้ยซ้ำอีกรอบนึง
อืม ไอ สองตัวนี้
<coughs> เพราะ เอ เอ็ม เอ มันไม่ใช้ร่วมกับใครไง
อืม
เอ เอ็ม เอ มันใช้ Calibrator กับไฮโดรไอไอตัว Zero Air ของตัวเองเท่านั้น มันไม่ใช้ร่วมกับ Teledyne
อืม
<coughs> มันออกแบบมาว่า <coughs> ไอ้ตัวเนี้ยเป็นสมองสั่งแล้วดึงเข้ามา อันนี้เป็นสมองสั่งแล้วดึงเข้ามา แล้วไอ้เนี้ยไปสั่งกับ Teledyne ตั้งแต่ว่าแม่งมีปัญหา อืม ถ้าเวลาเพราะฉะนั้นเวลาขายถ้าเกิดขายแยกเดี่ยวๆเนี้ยโอเคถ้าเกิดขายร่วมกับ เอ คิว เอม เอส ไอเยอรมันเสียเปรียบแล้ว
อื
<coughs> เพราะว่าต้นทุนแม่งจะต้องมีชุดเนี้ยเพิ่ม
ม อืม
ส่วนที่เหลือไฮโดรเจน gen นะไม่ซีเรียสไฮโดรเจน gen มันก็คือถ้าใช้ระยะสั้นเอาถังไปวางก็ได้ จริงๆไม่บังคับ
อืม
อันนี้ไฟไม่บังคับ อันนี้จะใส่ไฮโดรเจน gen หรือว่าจะใช้ถังก็ได้
ค่ะค่ะ
ให้เป็นข้อมูลของ Product Specialist ไว้จะได้เวลาทำ present ให้พี่แชมป์ พี่แชมป์บอกว่า
อ๋อ
เฮ้ย มึงทำ present ใช้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ พอบอก เฮ้ย พี่ไอแชมป์ เอ เอ็ม เอ มึงต้องมี diluter ของมันนะ อืมแล้วมึงต้องคิดต้นทุนเพิ่มนะ ฉันฉันทักคุณไว้แล้วนะ ฉันใส่ไว้ใน present นะ อะไรเงี้ย
อืม ได้ค่ะ
เนี่ยเป็นความรู้เป็นข้อมูลไว้
ถ้า อืมถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ มีเผื่อว่าเดี๋ยวโน้ตกับปอจะดูข้อมูลไว้เผื่อวางแผนการขายโปรโมท <coughs> ไม่มีข้อดีข้อเสียต่างกันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย อยู่ที่ว่าเราจะเลือกขาย ข้อสรุปผมอะตอนแรกอะผมคิดว่าขายแม่งทั้งคู่ ตอนแรกจะขายเจ้าเดียวง่ายกว่าแล้วดูไปดูมาแล้วแบบ
อืม
มันมันต้องดูตลาดอีกสักพักหนึ่งอะถ้าเกิดขายจะตัดไปไป Teledyne อย่างเดียวเลย แล้วแม่งห่วยห่วยห่วยอย่างเงี้ย เราก็กลัวๆนะ
อืม
อืม แต่พี่แชมป์บอกว่าเยอรมันผมก็ไม่เคยขาย ผมไม่เคยใช้ ผมก็กลัวอยู่ดี
อืม
อันนี้รู้ว่าในนี้ก็แล้วแต่มึงละเออนี่ก็อยู่ที่หน้างานอยู่ที่เซลล์ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
<coughs> แต่สิ่งที่ผมไม่อยากที่สุดคือไม่อยากไปขายของคู่แข่ง ไม่อยากขายซินสเปกหรือไม่อยากขายโคมาโตเทคของสิทธิพรของเพโทรเนี่ยผมไม่อยากที่สุดเลย อยากขายของตัวเองมากกว่า
อืม
ผมบอกพี่นัท พี่นัทมีงานสถานีที่บางจาก บอกให้ยัดเยอรมันเข้าไป อืม ยัดให้ได้ อืม แล้วเราจะเราจะเจริญ อืมเพราะเราขายของสินค้าของเราเอง เราซ่อมเอง เราดูแลเอง อะไหล่ของเราเอง แต่ไม่รู้แล้วแต่ถ้าพี่นัทอยากจะยัด Teledyne ก็ได้ อืม
อืม
เอเมมันมีเครื่อง ซี โอ หรือเปล่าพวก ซี โอ พวกน็อก
ไม่มีครับ เอ เอ็ม เอ บริษัทเล็กทำแค่ จี ซี อย่างเดียว
อืม
ไม่มี Analyzer ที่เป็น ยู เอส ซี พี เอ ไม่มี อันนี้แค่ Teledyne มันใหญ่ไงมันก็เลยลามมาแต่แต่ฝั่งนี้บ้าง แต่ยังทำไม่ค่อยเก่ง
อืม
ทำแล้วพังเยอะอยู่ เข้าใจว่าเมื่อก่อนปอเคยส่งเมลไปถามให้พี่วัดไอ้พวกนั้น แรกๆ เอ เอ็น เก้าศูนย์หนึ่ง ไม่รู้ซาร่าหรืออะไรใครถามอยู่
พี่ซาร่า
แล้วตอนหลังบอกให้พี่วัดจัดการเองแล้ว อืม
อืม
จบแล้ว
ค่ะ
พี่ปอครับมีตอนแรกมีคุยคุยเรื่อง อี เอช เอ อยู่กับน้องน้องน้องไอ
ค่ะ
เก่ง
ก็ถามว่า อี เอช เอ มันเป็นอปทเป็นคนทำใช่ไหมอะไรเงี้ย
ตัวกฎหมายเหรอคะอาจารย์ คือถ้าตัวกฎ